อ้าว
สวัสดี ชาวโซเชียลแคม
นั่น
วันนี้ไม่มีอะไรมาก คือว่าจะแนะนำเสนอ นี่คือเครื่องเป่าท่อของช่างไฟนะ พ่อผมได้ดัดแปลงเจาะเข็มสลิง ในสลิงนี่คือน้ำมันโซล่า ผสมกับยากันยุง เราทำผลิตเครื่องหมอกฟันขึ้นมาเนี่ย หรือภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเครื่องพ่นยุงนะ ก็ไม่มีอะไรมากมี เร่งได้สองระบบ เราเสียบสลิงลงไป โป๊ะ เปิดเครื่องสวิตช์เบอร์หนึ่งนะครับ ค่อยๆกดนี้ ไล่ยุง เร่งได้อะไรได้ ไล่ยุงตามซอก
อย่าอย่าเร่งอย่าเร่งเร่งเดี๋ยวไฟลุก
ที่เราทำอย่างนี้มาเพื่อป้องกันยุงลายนะ แก่เด็ก เราไปรอทางลัดมากก็ไม่ไหวจะช้า เพราะองค์กรก็มีน้อยคน นี่ภูมิปัญญาชาวบ้าน ขอแนะนำเลยครับอู่สุเทพรอการ
<laughs>
ดูอีกรอบนึงนะ ทำซอกตามมุม คนยุง ยุงตายหมด ลองมาแล้ว ส่งทางไหนเมื่อกี้ เข้าใจตรงกันนะ